ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีเพชรบูรณ์ วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีเพชรบูรณ์ ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งห้าเจ็ด หมู่ ห้า ตำบลบุ่งคล้า อำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์ สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ ภายใต้การบริหารงานของ นายประเสริฐวงโปธา ผู้อำนวยการวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีเพชรบูรณ์ โดยมีนางรุ่งอรุณปานเจริญ ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารทรัพยากร นางมณีการภักดีสรเดช ดำรงตำแหน่งครู ทำหน้าที่รองผู้อำนวยการฝ่ายแผนงานและความร่วมมือ นางสาววิภาวีโพเกต ดำรงตำแหน่งครู ทำหน้าที่รองผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนากิจการนักเรียนนักศึกษา และนางสาววริษฐาสุกระรัศมี ดำรงตำแหน่งครู ทำหน้าที่รองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการ วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีเพชรบูรณ์ มีบรรยากาศร่มรื่น สวยงาม บนพื้นที่ประมาณ หนึ่งพันหกร้อย ไร่ วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีเพชรบูรณ์ มีภารกิจจัดการศึกษาสายอาชีพในหลากหลายรูปแบบ ได้แก่ การจัดการศึกษาสายอาชีพภาคปกติ การจัดการศึกษาสำหรับผู้มีงานทำ การจัดการศึกษาสำหรับผู้ด้อยโอกาส การจัดการศึกษาเสริมวิชาชีพสำหรับโรงเรียนประถมและมัธยม การจัดการศึกษาระบบทวิภาคีกับบริษัทเบทาโกรและบริษัทคูโบต้า การจัดการศึกษารูปแบบทวิศึกษา ให้บริการประชาชนในรูปแบบอื่นๆ และเปิดทำการเรียนการสอนในระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ สี่ สาขาวิชา คือ สาขาวิชาพืชศาสตร์ สาขาวิชาสัตวศาสตร์ สาขาวิชาช่างเกษตร และสาขาวิชาธุรกิจเกษตร ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง สี่ สาขาวิชา คือ สาขาวิชาพืชศาสตร์ สาขาวิชาสัตวศาสตร์ สาขาวิชาช่างกลเกษตร และสาขาวิชาเทคโนโลยีการจัดการธุรกิจเกษตร มีทุนการศึกษาจำนวนมากให้กับนักเรียนนักศึกษา มีองค์การนักศึกษาที่อยู่ในพระราชูปถัมภ์คือ องค์การเกษตรกรในอนาคตแห่งประเทศไทย ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี นับเป็นเวลากว่า สี่สิบ ปี ที่วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีเพชรบูรณ์ ยังคงมุ่งมั่นเสริมสร้างนักเรียนนักศึกษา ให้มีคุณภาพและเกิดความเชี่ยวชาญในด้านต่างๆ เพื่อนำองค์ความรู้ไปปฏิบัติงานได้จริงในสังคม ทำให้เกิดคุณค่าในการพัฒนาเกษตรและเทคโนโลยีต่อไป